โอ้หมานล่ะทั้งนี้
ขายโลลากสต็อกมื้อนี่
โล
ครับ
มันน่าจะต้อง
ผู้ซื้อ
หน้าจ้างเรื่องหน้าจ้าง
ผู้ซื้อเดี๋ยวก็ซื้อให้จนหมด
เท่าไหร่ละครับผมนี่ เปิดไหม
เปิด39,000จ้า
39,000เนาะ แม่ลูกลูกตัวเมีย
แม่ค่ะ
39ต่อได้เนาะครับเนาะ
ก็ได้ค่ะ
แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่เนาะ
ประมาณ125ถึง127ประมาณเนี่ย
ประมาณ127นะครับเนาะ
แม่
แม่
อันให้หนูฝากแม่
ครับผม
ฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ อันส่งให้ก็ส่งสกลใกล้เคียงเด้อค่ะ แต่ว่าอันมหาสารคามหนูส่งให้บ่ได้เด้อ
ครับผม ราคานี่แม่นบ่ ถ้าอยากได้ ก็คุยกันไหมราคาไหมครับผม ในสกลนครนี่คือเปิดไว้เท่าไหร่เกาะ
เปิดไว้39
39นะครับเนาะ กะ
ส่งให้ใกล้เคียงส่งให้
ครับผม
นั่นเกิดการมีพี่น้องประจวบโทรมาว่าสั่นป้าจะโดนหนูก็สิส่งให้ได้สะดอก
โอ้ บ่ดีบอนไปเอาบักทุเรียนมาขายพ่อไหม
มีอยู่ได้มีอยู่ได้มีได้
ครับผม
โอ้ไก่โพดพี่น้องเอ้ย
ครับผม
จะได้ว่าป
อ่ะแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับเนาะเปิดที่39แม่เพิ่นท้องว่างเรื่องไหนเนาะครับนี่
บ่แน่ใจเด้ค่ะ
อ่ะคุยกันท้องว่างเนาะครับเนาะอ่ะ39
เลยค่ะถ้าเกิดว่ามีลูกกับมันผู้เลี้ยงกับมันไปเลยค่ะ
ครับผมเอาฝากเบอร์โทรครับผม
095
095
187
187
3525
3525 หอยยังเหรอ
หอยตาลค่ะ
หอยตาลเนาะครับเนาะ
แม่
เอาฝากไว้ด้วยครับเพิ่นได้แม่ลูกคมประหยัดมาฝากพี่ฝากน้องครับ39แม่ลูกลูกตัวเมียต่อรองได้ครับผมฝากไว้ครับเพิ่นกำลังเสียวขึ้นรถเมื่อบ้านแล้วพี่น้องนี่ ทั้งนี้บ่แม่นบ่ครับนี่แม่ลูกนี่ของไผเนาะ
25ครับ
25ของเจ้าบ่ห้อย25แม่ลูกลูกตัวแม่ ตัวเถิกบ่นี่ แม่ลูกลูกตัวผู้โอ้ยตาเอ้ย <laughs> แม่ลูกลูกตัวผู้ครับเอาลูกกำลังสิดูดนมอยู่นี่ แม่สูงเท่าไรเนาะนี่เนาะ ประมาณ120นะครับเนาะ แม่ลูกลูกตัวผู้ครับพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ก่อนล่ะครับ 25,000ต่อได้เนาะครับเนาะเอาฝากเบอร์โทรไปนะครับผม 087 096 087แล้วก็96 31044หอยวินเนาะครับเนาะทางสว่างแดนดินมีรถพร้อมส่ง แม่นี่เด้อครับนี่
แม่กับลูกคน36ครับ
แม่ลูก36แม่ก็สีทองว่างอยู่เนาะ
ว่างอยู่ครับ
สูงกับประมาณ135แม่เพิ่นนี่ นี่มาแล้วลูกสาวเพิ่น แม่ลูกลูก แม่ลูกลูกตัวเมีย เปิดเท่าไหร่ครับคมนี่
36ครับ
36,000ต่อรองได้เนาะครับเนาะอ่ะเพิ่นได้สองคมมาฝากพี่ฝากน้อง แม่ลูกลูกตัวแม่เพิ่นเปิด36เด้อพี่น้องแล้วก็แม่ลูกลูกตัวผู้ เพิ่นเปิด25เอามาชุดใดก็มาเว้ามาคุยกับเพิ่นเบิ่งเพิ่นกำลังสิเอากลับแล้วครับมื้อนี้ โอ้งัวควายหลายครับมื้อนี้พี่น้อง คึกคัก
หลายเลยนับมือหลาย
ครับ
นับมือหลายอยู่
คนหลายงัวหลาย
ก็พอฟังอยู่
ราคาพอฟังบ่พ่อ
พอฟังอยู่เลย
เจ้าได้งัวมาขายหรือมาละหารอเบิ่งพ่อ
หารอซื้องัวเถอะ
หารอซื้องัวผู้เขาคุ้นบ่พ่อ เอาเขาคุ้นบ่ครับผม ราคามื้อนี้เป็นจังไดงัวผู้ พอฟังบ่
พอฟังอยู่
ครับผมได้ระบ่มื้อนี้
บ่ทันได้เขาเอาก่อน
ครับกำลังต่อเนาะกำลังเบิ่ง
งัวผู้มันมีสองสามตัวนึง
ครับ ไอ้มาแต่ไสเนาะพ่อเนาะ
บ้านนี่แล้วพ้นงาม
โอ้บ้านพลงามนี่เนาะ
บ้านตลาด
ครับผมเจ้าของพื้นที่ ครับผมเอาขอบคุณหลายๆพ่อ ครับผม อ่ะก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่อง YouTube สบายใจฟาร์มครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องมาทางบ้าน ตลาดโคกระบือบ้านนางัวครับพี่น้อง มาพบมาพ้อกันได้เปิดทุกมื้อวัน อาทิตย์นะครับเด้อพี่น้อง มาพบมาพ้อกันได้ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวัน สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 3 กรกฎาคม 2565 ครับผม ต้นเดือนมาราคาสิเป็นยังไงพี่น้อง ไปลุยน้ำกันครับผมแบบจวดๆครับ ได้หยังมาห้อยมาเนี่ย
บ่ได้หยังมาซื้อบ่ซื้อ
ครับผม เอาได้ละบ่เมีย ฮะขายงัวไปแต่งเมีย ขายงัวไปแต่งเมียได้คนที่ใดแล้ว
น้าบ่ขัวแล้ว น้าบ่ขัวแล้ว
55นี่แม่พ่อแม่ลูกท้อง3 เดือนนี่แม่ครับ
เท่าไหร่ก่อน
55,000ครับ
55,000แม่ลูกลูกตัวผู้
ครับ
แม่ท้อง3 เดือน
ครับท้อง3 เดือนเหรอ
ครับหยังมา
ครับพริกแดงครับ
มีใบมีหลอดอยู่บ่
นี่ครับเดี๋ยวเวียนเอาใบไม่เพิ่นเบิ่งเนี่ย
เอามาเบิ่งงัวห้อยหยังก็ล่ะห้อยยาเนาะ
ครับห้อยย่าครับ
ห้อยยาขายงัวไปแต่งเมีย
ครับ
แต่งเมียคนที่8มั้งเอามาเบิ่งงัวเพิ่นแม่ลูกลูกตัวผู้แล้วก็เพิ่นทับพริกแดงไว้สูงเท่าใดห้อยงัวเฮาแม่เพิ่นนี่
ประมาณ35ครับ
135เนาะครับเนาะ
135
อ่ะ โอ้ขอบคุณครับอ่ะเพิ่นให้ เบอร์ดี้มาเติมพลังงาน
พริกแดงครับ
จับไปเด้อละจับไปดีๆดู อ่ะเพิ่นใส่พริกแดง SK581 ครับพี่น้อง ของวิไลฟาร์มครับพ่อพันธุ์ดังๆ อ่ะเบิ่งมือผสมด้วยล่ะเด้อ11 เมษา64 เมษากับ พฤษภามิถุนาก็ประมาณ2 เดือน3 เดือน 2-3 เดือน ใส่พริกแดงประมาณ2-3 เดือน เขาประกันท้องให้บ่ล่ะ
ท้องครับท้อง
ประกันท้อง แต่ว่าบ่ทันได้เช็คเนาะบ่ทันได้ตรวจเนาะ
ตรวจครับบ่ตรวจ
อ่ะถ้าจะตรวจใส่พริกแดงไว้ก็มาคุยเบิ่งเปิดเท่าไหร่ก็ล่ะ
55,000ครับ
55,000ต่อรองได้เอาฝากเบอร์โทรครับผม
099
099
22
22
165
165
60ครับ
60หอยาเนาะ
ครับหอยาเด้อครับ
ทาง วานอนแมันบ่
ครับวานอนครับ
มีรถส่งอยู่ของเขา
นี่ครับจ้างเพิ่นนะครับ
จ้างเพิ่นเนาะคุยกันเบิ่งเอาขอบคุณหลายๆห้อยแม่เล่ของไผเนาะครับเนาะ ฮะ ของผู้ใดก่อ พ่อใหญ่เนี่ยบ่ เปิดไว้เท่าไหร่ล่ะพ่อนี่ ฮะ 441 41,000พี่น้อง เพิ่นเปิดไว้ สลูเล่เพิ่นท้องบ่ครับนี่หรือยังไง ท้อง5 เดือน แม่เล่สมเล่ สูงกับประมาณ140ครับพี่น้อง บวกลบ โอ้ใหญ่หนาครับ เปิด41เพิ่นเป็นลูกเขาเดียวนะพ่ออยู่ในท้องนี่ ลูกที่3นะครับเนาะเปิด41ต่อรองได้ จักเดือนแล้วครับท้องนี่ ฮะ5-6 เดือนแล้ว ผสมตัวบ่พ่อหรือผสมใบ สมใบเนาะ แม่เล่บางใหญ่พี่น้องเพิ่นเปิดไว้41เด้อนี่ ผสมใบสมหลอดโอ้
มันนี่ครับ
มีใบมีหลอดตัวนี้ของคุณพ่อ จาก พ่อพันธุ์จากก้ามปูครับนี่เพิ่นซื้อวางไดเบิ่งกันนะ มิสเตอร์แปซิฟิกครับพี่น้องซาโลเล่ใหญ่จากก้ามปูฟาร์ม วันที่ผสม 27 มกราคม65 มกรากะ
5 เดือนแล้วเนาะ5 เดือนกว่า
กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาก็ประมาณ5 เดือนครับพี่น้อง เต็มเต็ม 41,000นะพ่อเนาะต่อรองได้ อ่ะฝากเบอร์โทรไว้นะพ่อ
เบอร์โทรก็080
080
721
721
8368
8368พ่อ
ห่อเรื่องนิคมน้ำอูน
พ่อเรืองทางนิคมน้ำอูได้พ่อเรืองนิคมน้ำอูนได้ไหมตัวพ่อมือนี่
3 ตัว
สามตัว
มองบ่งามดอกน้ำ
ครับผม เอาฝากไว้เด้อพี่น้อง ฝากชาโลเล่ท้องนี่แหละครับเพิ่นประกันท้องอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับประกัน
5 เดือนแล้ว
เลย
ผสมหลอดเด้อพี่น้องเล่สมเล่ มากับมาบอกมาคุยกับคุณพ่อเรื่องเบิงเอาขอบคุณหลายๆพ่อเพิ่นอยู่ทางนิคมน้ำอูนครับพ่อเรือง อ่ะมาทางงัวหอยท็อปครับพี่น้อง
สวัสดีครับผม
ครับผม ได้ยังมาเนาะครับมื้อนี้
มีตัวมีโคมนี่แล้วก็ควายโคมหนึ่งแล้วก็แม่สาวแล้วก็แม่ม่านครับ
เริ่มที่
แม่ลูกครับ
แม่ลูกเนาะคมแรก แม่ลูกลูกตัวผู้หรือตัวแม่เนาะ
ตัวแม่ครับผม
แม่ลูกลูกตัวเมีย
ครับแม่ม่าน3 เดือนครับ
แม่ม่าน3 เดือนพี่น้อง
ครับประกันท้องนะครับ
ประกันท้อง3 เดือนใส่พ่อหยังฮะพ่อตัว
พ่อบามันพ่อคุ้มฝูงเลย
พ่อคุ้มฝูงเนาะเป็นบามันแดง สูงเท่าใดเนาะห้อยเนาะ
โอ้110กว่าๆ
ประมาณ115เนาะครับเนาะประมาณนี้แหละพี่น้องบวกลบเด้อพี่น้อง แล้วก็ หางดอกเนาะแม่เพิ่นนี่เนาะ แต่ว่าราคานี่ก็ อันบ่ต้องหาหม่องตีดอกพี่น้อง <laughs> แม่ลูก ลูกตัวเมียครับ แม่ขาวลูก ออกแดงครับ เป็นลูกที่ใดเพิ่นตัวนี้
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะในท้องจะเป็นลูกที่สอง เปิดเท่าไหร่ล่ะ
ตัวนี้32ครับผม
32,000ซื้อสองได้สาม ประกันท้องให้พร้อมเนาะแม่เพิ่นนี่ เอ้าต่ำกันทั้งนี้
แม่สาวครับ
ราคาแม่สาวเปิดเท่าไหร่ล่ะตัวนี้
ตัวนี้เปิด22,500ครับ
เอาแม่สาวแดงๆเพิ่นเปิด22,500 ก็ยังต่อรองได้เนาะ
ครับผม ต่อรองได้
สูงเท่าไหร่ล่ะตัวนี้
ตัวนี้สูงประมาณ118 120อยู่แล้วครับผม
ประมาณ120อ่ะบวกลบพี่น้องกลมๆตีง่ายๆแม่แดงๆ แล้วก็ตัวได้อีกละของเขา
แม่ม่าน ตัวนี้แม่ม่านท้อง6-7 เดือนแล้วครับ
แม่มานท้อง6-7 เดือนใส่พ่ออย่างมา
พ่อพันธุ์คุ้มฝูงกันครับ
พอคุ้มฝูงเนาะผสมโต เป็นลูกที่ใดล่ะนี่ ในท้อง
ประมาณลูกสามนี่แหละครับ
ประมาณลูกที่สามเนาะ สูงกับประมาณ130ครับผมเปิดเท่าไหร่ ฮะ
ตัวนี้นี่ตอนนี้มันจากสามนม
โอ้ มีสามติงเนาะ เปิดเท่าไหร่
ตัวนี้ ได้มาแพงก็อยากเปิดสัก37ครับผม
37เนาะกระจังต่อรองเอานะครับเนาะเอา
มันใกล้คลอดแล้ว
มันไก่คลอด ประกันท้องให้
ประกันท้องครับตรวจท้องเรียบร้อย
ครับผม ตรวจท้องเรียบร้อย
ครับผม
อุลตราซาวด์หรือจก
ไอ้อุลตราซาวด์ครับผม
อุลตราซาวด์เรียบร้อยเอา37ต่อรองได้นะครับเนาะมันไก่คลอดราคาตัวใดอีกครับของเขา
แล้วก็ควายคมนี่
ราคามี ได้ทั้งงัวทั้งควายมาของน้องท็อป
ตัวนี้ควายแม่ลูกสาวครับ
แม่ลูกบ่เนี่ย แม่ลูกลูกตัวเมีย ได้จัก เดือนจักปีละลูกคนนี้
กะผมก็บ่มั่นใจคือกันเพราะว่าผมบ่ค่อยเก่ง
เป็นสาวเนาะ ถือว่าจะเป็นสาวน้อยแล้วพี่น้องลูกสาวนี่
แม่ก็มาแล้ว
แล้วก็ แม่ท้องหรือบ่เรื่องใด
แม่เพิ่นว่าสมไว้3 เดือนครับ
แม่สมประมาณ3 เดือนสูงเท่าไรเนาะคิดว่าแม่เพิ่น
ครับ ตัวนี้วัดได้133แต่ประกัน130ให้อยู่ครับ
ประกันไว้ที่130เนาะแต่ว่าน่าจะมีบวก เป็นลูกที่ใดเนาะในท้อง
ประมาณลูกสามนี่แหละ
ลูกสามเนาะ ตัวนี้อาจจะเป็นลูกที่สองพี่น้อง เปิดเท่าไหร่แม่ลูก
ตัวนี้65ครับผม
65,000ซื้อสองได้สามแล้วครับเนาะ
ครับผม
ผสมโตมาป่ะแม่เพิ่น
โตครับ
65,000ต่อรองได้
ครับ
ฝากเบอร์โทรครับผม
091ครับ
091
047ครับ
047
5366
5366หอยท็อปงัวงาม
ครับ
มีรถพร้อมส่ง
มีรถพร้อมส่งครับผม
ไก่ไก่กับคุยเบิ้ง
ครับต่อรองได้ครับ
ครับผม เอาทวนให้พี่น้องฟังอีกเทื่อหนึ่งของเพิ่นหลายชุด แม่ลูกลูกตัวเมียผสมไปแล้ว
ครับ65ครับ
65,000ต่อรองได้แล้วก็มาทาง งัว ราคาประหยัดราคาเกษตรกรนี่แม่ลูกแม่ท้องนี่
32,500
32,500แล้วก็แม่ สาวน้อย
22,500
22,500แล้วก็แม่ประกันท้อง
37ครับผม
37,000ประกันท้องตัวนั้นพี่น้อง เอามาตัวใดก็มาคุยเบิ่งเอาขอบคุณห้อยครับผมฝากไว้นะครับเรื่องของน้องท็อปทางบ้านเดือศรีกันชัยวานอนนิวาสครับเพิ่นได้ทั้งงัวทั้งควายได้ราคาเกษตรกรมาฝากพี่ฝากน้อง เอามักตัวใดก็มาคุยกับน้องเพิ่นเบิ่งครับผม
เขาทีมงานเขาไว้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 โอ้
มาทางของคุณพ่ออบต.ติงครับพี่น้อง แม่
เขาทีมงานดูเขาทีมงานเขา
เป็น แยกกันมาบ่พ่อหรือจังใดหรือแม่ลูก
อันบ่อันนี้มันว่าน้อยบ่ก็ต้องสอง ตัวนี้พร้อมสิสมเลยล่ะตัวนี้
ตัวนี้แม่สาวน้อยเนาะนี่เนาะ
สาวน้อยตัวนี้
สาวน้อยตัวนี้ก็สูงอยู่ประมาณ130พี่น้องบวกลบ
ประมาณนั้น
แดงดีเปิดเท่าไหร่พ่อตัวนี้
ตัวนี้เปิด34ตัวนี้ที่พร้อมที่ขึ้นนะ
34 34,000ต่อรองได้นะพ่อเนาะ
ต่อรองได้
เอามาทางตัวแม่พร้อมผสมนี่พี่น้องแม่สาวตัวนี้สูงประมาณ140ครับนี่
ตัวนี้35
35,000 34 35
คุยกันได้คันเอาเบิดนี่แห้งถือแห้ง
ค่าแพ็คลดได้หลายนะพ่อเนาะ
เออคันเอาเบิดชุดนี่
34กับ 35
ถือแห้ง
เครื่องดำป่ะพ่อ
เบิ่งเลยเบิ่งเลยคัน้เว้าคันเว้าสิว่าการเฮาตัวเขาเจ้า
โอ หางใหญ่เครื่องดำครับพี่น้อง
เครื่องดำเบิด
พวกตำนี้ประกันให้เนาะพ่อเนาะทกถอน
เออประกันตำหนิเด้
ครับผม
ตำหนิเด้ใกล้กับส่งฟรี
34 35เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ฝากเบอร์โทรครับผม
เออ063
063
873
873
2545
2545พ่ออบต.ติ่งนะครับเนาะ
เออ
ทางนาสมบูรณ์
3
วานอนนิวาสมีเราส่งอยู่เนาะพ่อเนาะ
มีเนาะตัวเก่าวันละพี่น้องเขาเบิ่งดีดีดอกชุดนี้ละ
ครับผมเอา มักตัวใดก็มาบอกมาคุยเบิ่งหรืออยากแพ็คคู่กับพ่อก็ได้มาต่อรองเบิ่งครับผม
คันแพ็คคู่นี่ถือได้แพ็คคู่นี่
ครับผม
มันอยู่น้ำกันตัวนี้ส้มๆที่ขึ้นนะบางขึ้นนู่น
ครับผม คือ
ประกันตำนี้
สิขึ้นเนาะพ่อเนาะเห็นคือสิโคมมัน
แม่นนะ
น้องสาวเพิ่นอยู่นี่
เออลีลาลีลา
เอาฝากไว้ครับมากับมาบอกมาคุยกับคุณพ่อเบิ่ง
ครับผมครับผม
ฝากไว้ครับผม เออเอาบ่เป็นหยังดอก
เดินหน้ารถแม่เดินหน้ารถไป
ลุกได้บ่ล่ะบัดนี้
โอ้ยเขามันดุมอยู่นะ
ดึงออกลากออกมาเรียนรถออกยังไงนี่
เท่าไหร่บ่
ลุกได้บ่ล่ะบัดนี้
ได้ครับลูกได้
ขับรถออกนี้ขับรถออกนี้ รถไปยืนดอก
30,000 ไป
เท่าไรก่อนเพิ่งห้องเท่าไรก่อนเลย
ห้อง23พอ
23
ครับ
เอา23
โอ้โอ้โอ้ อ๋อโอเคครับพี่น้อง ระมัดระวังจักหน่อยเอารถเอาล่างเอา งัวมาตลาดก็ได้พี่น้อง ถ้า เกิดอุบัติเหตุมาจังซี่นี่ราคามันหายไป เป็นครึ่งพุ่นบ่แม่นบ่ จากโคมแม่ลูกนี่ก็สิเหลือเป็น เนื้อ ครับแบบนี้ ถ้าผู้ใดเกิดก็ น้ำตาซึมครับ แม่ลูกนี่ของไผเนาะครับนี่ มันบ่อยู่บ่ ของไผสนิททั้งนี้ ของเจ้าบ่ห้อย ซื้อขายกันละบ่เรื่องใด โอ้ แม่ลูกเนาะแม่ลูกลูกตัวผู้เขาเปิดไว้เท่าใดแล้วครับนี่ <laughs>
25ตัว
แม่ลูกลูกตัวผู้
จ้า
เปิดเสาหาพี่น้อง
แม่ท้องแล้ว3 เดือน
แม่ท้อง3 เดือนอีก
ทับพ่อคุ้มฝูง
เสาหาราคาเกษตรกรได้ยังมาห้อยคนดังมื้อนี่
โอ้ยได้งัวขี่ไล่มาบ่อยากออกซื้อ เดี๋ยวพ่อใหญ่เสียงสิให้
เจ้าต้องงันหัดตัวคือเรา
สิได้ตัวคือเล่าเลย
มันจังสิได้ดี
ว่าสิไปพ่อพ่อใหญ่เสียงจักมืออยู่
ไปไปหา
พ่อใหญ่เสียงหูอังเลยเดี๋ยวนี้
แล้วเป็นยังแล้วจังสิอุกัง
ขายบ่ได้
ตัวหลายกับบ่มีผู้เชื่อบ่ อ้าวแม่ลูกลูกตัวผู้แม่แดง ลูกแดงแดง แม่ก็สูงอยู่ประมาณ120ครับพี่น้องท้องแล้วปะติ
ท้องแล้ว3 เดือน
ท้อง3 เดือนแม่ลูกลูกตัวผู้ท้อง3 เดือนเปิดเสาหา
เปิดเท่าหาต่อรองได้อีก
ยังต่อรองได้อีก
จ้า
อ่ะฝากเบอร์โทรไปนั่นล่ะ
064
064
939
939
4713
4713
จ้าของห้อยขวัญบันตันเดียว
หอยขวัญบ้านตันเดียวเนาะ
จ้า
ได้ราคาเกษตรกรมาฝากพี่ฝากน้องมีรถส่งอยู่เนาะของเรา
จ้ามีรถส่ง
ขอบคุณหลายๆห้อยครับผมมากับมาคุยมาต่อรองเบิ่งเด้อครับเด้อพี่น้องราคาพอฟังพอเลี้ยงครับซื้อ2ได้3เปิดเสาหาพี่น้องอ่ะ ช่วงนี้ก็พอดีเลี้ยงครับซ้ำนี่ ซื้อไปรับรองบ่ขาดทุนครับพี่น้องเสาหายังต่อได้อยู่ แม่ลูกลูกตัวผู้ครับแม่ท้องแล้วเรียบร้อย เอา คันตกมาก็ดีครับพี่น้องได้เฮ็ดนาเฮ็ดนา ครับแต่ว่าตลาดก็เป็นจังซี่แหล้วพี่น้องเบิ่งเอาสภาพของเจ้าบ่ห้อยนี่ แม่ลูกเนาะครับเนาะ แม่ลูกลูกตัวผู้ ลูกคักๆแน่ๆพี่น้องดูดนมอยู่นี่ ได้จักมือแล้วครับจักเดือนแล้วนี่ สิว่างเดือนบ่สิว่างเดือนเนาะครับเนาะคิดว่า เปิดเท่าไหร่ครับแม่ลูกผู้
ร่วมละ27
โคมละ27ทั้งนั้นก็แม่นบ่ครับนะ27พี่น้องแม่ลูกลูกตัวผู้แม่ขาวทั้งนี้ ก็27แล้วก็แม่ มุมทั้งนี้ ตัวนี้ก็แม่ลูกลูกผู้คือกัน27คือกันพี่น้อง สูงกับประมาณ120บวกเด้อพี่น้อง แม่มุม27แม่ขาวกับ27ครับพี่น้อง อ่ะ เพิ่นได้สองโคมมาฝากพี่ฝากน้องลูกตัวผู้ทั้งสองครับ ราคาพอฟังพอเลี้ยงครับพี่น้อง27ต่อรองได้นะครับเนาะ อ่ะฝากเบอร์โทรไปนะครับผม
065
065
485
485
0831
0831หอย
ไอ้นั่นหนองหลวง
หอยนั่นหนองหลวงมีรถส่งบ่ครับของเขา
มี
อ่ะไกลๆก็คุยเบิ่งนะครับเนาะมักน้ำก็ได้ ฝากไว้ด้วยครับเด้อพี่น้องแม่ลูกลูกตัวผู้ครับสองโคมของหอยนั่นทางหนองหลวงสว่างแดนดิน มีรถส่งอยู่ด้วยครับพี่น้อง เอารุ่นนี้เราไปกินยาพี่น้องจังเลี้ยงง่ายงัวไทยเฮาพี่น้อง อ่ะเบิ่งงัวไทยแล้วมาเบิ่งงัวงามครับพี่น้อง สูงเท่าใดล่ะห้อยเนี่ย
155บวกครับ
155บวกวัดเรียบร้อยเนาะครับเนาะ
แม่สาวครับผมแม่สาวท้องแรก4 กับ 5 เดือนตรวจท้องแล้ว
แม่สาวท้องแรก
ตรวจท้องเรียบร้อยแล้ว
ตรวจท้องเรียบร้อยจักเดือนครับในท้อง
จะเข้า5 เดือนครับ
จะเข้า5 เดือนใส่พ่อหยังครับไป
เดอะล็อกครับ
เจ้าเดอะร็อกมีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดครบครับ
ใบหลอดครบได้เอามาป่ะครับมื้อนี้
ครบเอามาครับอยู่ในรถพร้อม
เอา อยู่ในรถเนาะครับเนาะ
ครับ
เอารถเพิ่นจอดอยู่หันเด้อพี่น้อง ท้องแรกสูงประมาณ155ประกันไว้ที่155นาะครับเนาะ
ครับผม
สูงยาวเข้าดีท้อง5 เดือน
เศร้าเรียบร้อยครับ
อุลตราซาวด์เรียบร้อย
ครับ
เปิดเท่าไหร่ก่อนครับ
98
98,000อ่ะผู้ใดมัก แม่พันธุ์แม่บอกสูงๆยาวๆครับพี่น้องเนื้อตัวดี สูงดี นมซีนะครับเนาะ
นมซีครับรับประกันตำหนิ
ครับผม ประกันตำหนินมซีครับพี่น้อง ผู้ลางคนก็ ถามครับนมซีนมหาบ่ก็ถามให้ครับงัวงาม เงาหางบางใหญ่พี่น้องเครื่องดำ สุดยอดครับประกันท้องให้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ประกันท้องเจ้าเดอะล็อกนะครับเนาะใส่ไว้ สูงประมาณ155ครับพี่น้องโอ้เนื้อตัวท้องแรกพร้อมพี่น้อง
ท้องแรกครับ
ให้ลูกให้เต้าได้อีกหลายตัวนะครับเนาะ
ครับ
ประกันท้องให้95เปิดไว้ ตัวนี้
98ครับ 98 ครับ
98นะครับเนาะ ผมจื่ออะไรครับพี่น้อง 98,000
ครับต่อรองได้
ต่อรองได้ ราคาตัวนี้แม่นบ่ครับของเขาบ่
โบแมนครับผม
ตัวนี้บ่แม่นเนาะ ฝากเบอร์โทรไปนะครับผม
093
093
476
476
3871
3871หอยยังเหรอ
ณเรศน้ำอูน
หอยนเรศทางนิคมน้ำบูนนะครับเนาะ
ครับ
มีรถส่งบ่หอยของเขา
นี่ครับ
มีรถพร้อมส่งใกล้ไก่กับคุยเบิ่งเนาะครับเนาะ
รับส่งพร้อมเรียบร้อยครับ ครับผม
มักน้ำก็ได้ ฝากด้วยครับเด้อพี่น้องผู้ใดมักงัวงามครับใส่เดอะล็อกไว้เพิ่นประกันทองไว้ให้ประมาณ5 เดือนเนาะครับเนาะ
ครับ
สูงๆใหญ่ๆเอาเข้าไปเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอก ขอบคุณห้อย ครับผมฝากไว้ครับพี่น้อง อ๋อนี่ก็ของห้อยนันนะครับเนาะเพิ่นได้ทั้ง งัวไทยแล้วก็ ลูกผสมมาฝากพี่ฝากน้อง ตัวนี้ แม่สาวนะครับเนาะแม่สาวแม่พันธุ์แม่บล็อก สูงก็ประมาณ140บวกครับพี่น้องตัวนี้ เครื่องดำ โครงสร้างดีครับตัวนี้แต่ว่ามีลายๆอยู่คอจักหน่อยเปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่ 63,000แม่พันธุ์แม่บล็อก พวกทกถอนนี่ประกันตำนี้ให้นะครับเนาะ ประกันตำนี้ทกถอน แม่สาวยังบ่ทันผสม โอ้มีดกี่ตะเล่ออกแล้วพี่น้องใกล้สิขึ้นแล้วล่ะนี่ ขึ้นแล้วบุนี่พี่น้อง แข้งขาใหญ่ครับงัวตัวนี้ แม่ใหญ่ๆกับแม่นี่บ่ห้อยนะ แม่ตัวนี้ท้องว่างหรือสมแล้วนี่ สมยังครับมา เปิดเท่าไหร่ครับแม่ใหญ่ๆนั่น
โอ้ยเอาวิชาคาถา แม่น่ะ55
55ห่วย งัวตัวบักใหญ่นึงคือเปิดไว้ถือแท้55ว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้อง สูงกว่ามัน น่าจะร้อยเกือบ160พุ่นล่ะครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง55ว่าซั่นเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอันนี้ เอาก็จังโทรมาสอบถามรายละเอียดน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเพราะว่า เอกสาร ข้อมูลอยู่น้ำมันนายห้อยอีกผู้หนึงว่าซั่นเพิ่นว่าห้อยนั่นเพิ่นว่า เอาฝากเบอร์โทรไปอีกจักบาทนายห้อย
065
065
485
485
0831
0831ห้อยนั่นนะครับเนาะ
นั่น
ได้งัวไทยโคมละ27,000สองโคมนั่นแล้วก็ งัวลูกผสม ตัวนี้แม่สาวเปิดเท่าไหร่ก็ครับนี่
63,000
63,000แม่พันแม่บอกแล้วก็แม่ผสมแล้วเปิด
55,000
55,000นาะครับเนาะเอา มักตัวใดก็จังมา สอบถามรายละเอียดกับเพิ่นเบิ่งครับพี่น้องเพราะว่า เพิ่นว่า ข้อมูล
คนละอย่างงัวหูมันอึดเจ้าของ
ครับผม
ก็เลยเปิดต่ำ
โอ้ตัวนั้นมันออกลูกกระทบนะครับเนาะเพิ่นก็เลยเปิดไว้ตามพี่น้อง เพราะว่าผู้ลางคน ส่วนมาก เว้ากันตรงๆพี่น้องบ่ค่อยมักงัวหู กระแสช่วงนี้ งัวหูจะบ่ดีครับพี่น้องเพิ่นก็เลยเปิดไว้ต่ำมาซั่น ผมสงสัยอยู่ว่างัวตัวบักใหญ่นึงเพิ่นก็เปิดไว้ต่ำแท้เพิ่นก็ ตอบว่าเป็นลูกกระทบครับพี่น้องงัวหูทั้งนั้นเปิดไว้55ครับ รายละเอียดก็จังถามเพิ่นอีกเทื่อนึงนะครับตามเบอร์โทรที่เพิ่นให้ไว้เอามาทาง ห้อยไผ่พงศธร
แม่นี่ครับ
แม่นี่เนาะใส่เจ้าณเดชน์
ใกล้ๆเพิ่นได้ลูกเอ้ย
<laughs> ตื่นงัวครับทั้งหลัง เจ้าณเดชน์ครับพี่น้อง SR 008
แสดงว่าแม่เพิ่นซื้อยาได้นี่เนาะ
จาก <laughs> ณเดชครับพ่อพันธุ์จากก้ามปูฟาร์มพ่อพันธุ์ดังครับตัวนี้สูงยาวเข่าดี พ่อพันธุ์ดังอีกตัวหนึ่งของก้ามปูครับพี่น้อง คนใส่แม่นี่ไว้เอามีใบมีหลอด อ่ะเบิ่งมือผสมเพิ่นกันนะพี่น้อง โอ้ยมันเฮ็ดใบใหญ่ไว้ใบสมก็ได้ถือยาก
มิถุนา อีกบุกี้มือก็ผ่านแล้ว
โอ้เพิ่งผสมไปวันที่23มิถุนายนนะครับเนาะ
13ครับ
13วันนี้เลข3เลข1เนาะ
เลขหนึ่งครับ
13มิถุนา กำหนดกับสัตว์กับ12ถึง14มื้อนี้กับวันที่3
ครับ
อีกกับประมาณ10มื้อ ยังบ่ทันผ่านรอบครับพี่น้องเพิ่งผสมใส่เจ้าณเดชน์ไว้ สูงเท่าไหร่ห้อย
137ครับ
137
เปิดที่ 35,000
35,000เป็นลูกที่ไหนครับในท้องครับมี
ลูกสองครับ
ลูกที่สองนะครับเนาะ
ลูกแรกมันไปแล้วผู้บ่าวแล้ว
โอ้ลูกแยกไปแล้ว
ครับผม เครื่องดำ
เครื่องดำ
ครับผม
เปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
35,000ครับ
ใส่เจ้าณเดชน์เปิดไว้35,000พี่น้องเป็นลูกที่สองในท้องถ้ามีอ่ะได้ตัวใดมาอีกครับมี
ตัวนี้ครับ แม่มัน
มาเนาะครับเนาะเหลียวเบิ่งท้องพี่น้ององลงอยู่ ใส่พ่ออย่างครับมาตัวนี้
สมตัวครับ
สมตัวแม่มานจักเดือนครับ
ประมาณ4 เดือนกว่าแล้วครับ
ประมาณ4 เดือนกว่าประกันท้องให้บ่ครับตัวนี้
ครับเขาไม่ได้จกครับแต่ว่าเจ้าของเพิ่นว่ามันท้องครับ
ยังบ่ทันตรวจเนาะ
ครับไม่ได้ตรวจครับ
อ่ะกระจางคุยกันรายละเอียดถ้ามากน้ำก็ได้
ครับ 27,000
27,000
ครับ
โอ้แม่ท้อง27,000ยังต่อรองได้อีกบ่ครับนี่
คุยกันได้นิดนึง
27,000เฝ้าเด้อพี่น้องตัวนี้
ครับ
งัวท้อง4 เดือนแล้ว เป็นลูกที่ใดเนาะในท้องคิดว่า
ลูกที่สองครับ
ประมาณลูกที่สองสูงก็ประมาณ130
ครับ130บวกครับ
บวกจังหน่อย
ครับผม
ครับผมแล้วก็
นี่ครับ
แม่ลูก
30,000
แม่ลูกลูกตัวผู้แดงๆครับ
ลูกตัวที่สอง
แดงดี ลูกตัวที่สอง แม่เพิ่นนี่ ท้องว่างเรื่องใด
ท้องว่างครับตีท้องว่าง
แม่ท้องว่างแล้วครับเนาะ
30,000แม่ลูก
30,000แม่ลูกแม่สูงอยู่ประมาณ120ครับพี่น้อง โอ้ลูกนี่เต็มดีแล้วพี่น้องแดงดีแม่ลูกลูกตัวผู้30,000 30,000ต่อรองได้คือกัน
ครับคุยได้
มีตัวใดอีกครับ
ตัวนี้ครับ
สาวน้อยเนาะตัวนี้เนาะ
สาวน้อยครับ
สาวน้อย
20,000ต่อรองได้อีก
20,000ตัวนี้
ครับ
สาวน้อย ผมเดี๋ยวเบิ่งผมว่าเพิ่นท้องแต่ว่าเป็นสาวน้อยอยู่นะครับเนาะ
สาวน้อย
สูงก็ประมาณ115ประมาณนี้แหละพี่น้อง 20,000นาะครับเนาะต่อรองได้
20,000 ครับต่อรองได้คุยได้
ฝากเบอร์โทรครับผม
083
083
535
535
9892
9892ห้อยไผ่เนาะทางวานรนิวาส
ห้อยไผ่ วานอนครับ
มีรถพร้อมส่ง
ส่งครับส่งได้
ใกล้ไก่มากตัวใดก็คุยกันเบิ่งนะครับเนาะได้มาหลายชุดหลายตัว
ครับผม
เอาขอบคุณครับผม
ครับ
ครับผมฝากไว้ด้วยครับ โอ้ห้อยไผ่เพิ่น
กำลัง
เติมเอ็มเติมกาแฟให้ตลอดครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
โชคหมานนะครับเด้อห้อยใจดีครับห้อยไผ่มักตัวใดก็มาบอกมาคุยกับเพิ่นเบิ่งเว้าง่ายใจดีครับห้อยไผ่ทางวานรนิวาส มีรถพร้อมส่งเด้อพี่น้อง หลายโคมหลายชุดครับของเพิ่น มักตัวใดก็มาคุยกับเพิ่นเบิ่งฝากไว้ครับ อ่ะก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมตั้งตลาดโคกระบือ บ้านนางัวครับ เปิดทุกวันอาทิตย์มาพบมาพ้อกันได้ อ่ะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ